ถ้านึกถึงบาสนึกถึงเพลงอะไร โอ้โห ทำไมคุณแม่ทำไมคุณทำกับผมอย่างเงี้ย จริงๆมันมีหลายเพลงนะฮะ นึกถึงเพลงอะไรอ่ะ เอ่อ เพลงอะไรนะเพลงอะไรดี ผมหาก่อน แป๊บนะ ผมก็ไม่ค่อยจะรู้จักเพลงอะ ถ้าผมเปิดกังนัมถ้าผมเปิดกังนัมสไตล์นี่ <laughs> เพลงอะไรดีนะ ใช่เพลงกังนัมสไตล์หรือเปล่านะ <laughs> ใช่กังนัมสไตล์หรือเปล่านะ เออ <laughs> จริงๆไม่มีเพลงไหนเป็นพิเศษครับเพราะว่าผมว่ามันก็ได้หลายเพลงนะครับมันได้หลายเพลงมาก อ่ะเพลงนี้ก็ได้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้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  <laughs> โอเคโอเค อ่ะใช่ใช่ใช่ต้องเพลงนี้ใช่ใช่ขอบคุณที่ช่วยคิดครับ เพลงนี้ละกัน อ่ะ อันนี้ กับทุกคนด้วยนะครับ อันนี้เพลงนี้เพลงนี้นะครับ ผมชอบมากผมแบบ นึกตั้งนานนะ เพลงนี้ให้ทุกคนด้วยนะครับ
เดินจับมือกัน ทุกสิ่งด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมา
ใส่เสื้อหนังซะด้วยนะฮะ <laughs> ดึงหน้าด้วยนั่นแน่ <laughs> โอ้โห หล่อเท่จริงๆนะฮะ